สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะเป็นวันแรกที่จะ ซ้อมนะคะ ทีนี้ยีดาว ทำข้างขวานี่คือทำได้แล้วนะคะ ข้างที่ถนัด แต่วันนี้จะมาฝึกข้างที่ไม่ถนัดนะคะ คือจากซ้ายไปขวานะคะ แล้วทีนี้ป้องกันไม่ให้เจ็บเอวนะคะ คือ <laughs> สิ่งนี้นะคะ ที่รัด เอว <laughs> อันนี้ไม่ได้ช่วยให้ น้ำหนักลดหรืออะไรนะคะ คือ มาช่วยป้องกันไม่ให้เจ็บเอวเฉยๆนะคะ ก็จะลองใส่ดู ว่า <laughs> จะใส่ได้ไหม อันนี้นะคะซื้อมา ตอนซื้อมาครั้ง ปีไหนเนาะ ปีก่อนนี้นะคะ ปีก่อนนี้ซื้อมา ใส่ลำบาก โอ้ my god อันนี้นะคะ คือซื้อมานานแล้ว มีช่วงตอนซื้อมาใหม่ๆนี่จะใส่อันนี้แหละแถวสุดท้าย แล้ว มีช่วงที่ผอมเราใส่ได้ถึงแถว แถวที่3เลย อันนี้ใส่แถวแรกอยู่ <laughs> พอมาปีนี้ใส่ <laughs> นี่แหละค่ะคือผลของนั่งหน้าคอมเป็นเวลาปีกว่านะคะ อันนี้ใส่ลำบากเลย ไม่ได้นะคะ เราต้องพัฒนาแล้ว <laughs> ก็จะมา ฝึกฮูลาฮูปกันนะคะ วันนี้จะ ฝึกจากซ้ายไปขวานะคะ จะหมุนจากซ้ายไปขวา เพราะว่า หมุนข้างนี้เรา ถนัดอยู่แล้วเนาะ นะ ข้างนี้เราถนัดอยู่แล้ว อย่าลืมเกร็ง หน้าท้องนะคะ แต่ข้างซ้ายเราไม่ถนัดนะคะ คือข้างซ้ายไปขวานี่เราไม่ถนัด อันนี้ไว้ตรงๆ แล้วก็เหวี่ยงนะคะ แล้วก็พยายาม ฝึกข้าง จากซ้ายไปขวานะคะ ถ้ามันจะหลุดเราก็ต้อง เอาเอวลง <laughs> ย่อตัวลง นะ ไม่ต้อง หมุนเยอะ โอ๊ย ตลกตลก ไม่ต้องสายเยอะนะคะสายช้าแต่เรากลัวมันหลุดเราก็ต้องหมุนเร็วเนาะ ลองใหม่ลองใหม่ ลองเอาขาข้างขวาไปข้างหน้า ได้ไหม อันนี้สูงไป เหวี่ยงซะสูงเลย นี่ไง ถ้าเราจะหมุนจากซ้ายไปขวานะคะ ให้เอาขาข้าง เทคนิคของดาวนะ ให้เอาขาข้างขวาไว้ข้างหน้านะคะ เฉียงเฉียงไว้ข้างหน้า อันนี้เทคนิค ที่ ตลกตลก เอา ห่วงไว้ตรงกลาง ให้มันอยู่ระดับ ตรงนะคะ แล้วก็ ขา ข้างขวาไว้ข้างหน้า แล้วก็ ซัดไปเลยค่ะ <laughs> ทำไมมันทำไม่ได้ ต้องโฟกัส ไม่ต้องดูในกล้อง <laughs> ระบมแน่ขา ตรงนี้นะมันจะหล่นมาใส่ตรงนี้นะ เอาไว้ข้างหน้า นะคะ ไปตรงๆซัด แล้วเหวี่ยงมันไม่ตรง <laughs> ดื่มน้ำ แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วดูสิ เอาใหม่เอาใหม่ อ้าว ซ้ายไปขวา <laughs> เราไม่ต้องทำเยอะหรือยังไงเราทำเยอะไปหรือเปล่า เอาใหม่นะ ตึงตึง ตึงตึงตึง อ้า ท่าทางจะได้อยู่นะต้อง ฝึกอีกสัก3 วันคงได้ เกร็งหน้าท้องอย่าลืมเกร็งหน้าท้อง <laughs> ถ้าดู ในกล้องแล้วก็จะเป็นแบบนี้เอาไหม เห็นไหม พุงมันใหญ่มันจะเลื่อนขึ้นมาตรงนี้ พับแล้ว เบอร์เล็กสุดนะคะนี่เบอร์24รู้สึกว่าเอวจะเคล็ดแล้วนะเนี่ย ทำไมมันไม่ได้ ไม่เข้าใจ นะถ้า ลองดูว่าถ้าเราหมุนไปข้างขวา สังเกตดูว่าเราทำไง หมุนไปข้างขวาเราขยับข้างซ้าย แต่ถ้า หมุนไปข้างซ้ายเราจึงขยับข้างขวา จำได้แล้วคือ เราลงน้ำหนักที่ข้างซ้ายนะคะ ทำได้แล้วทำได้แล้ว ถ้าหมุนไปข้าง ไหนวะลืม อันนี้เราลงน้ำหนักที่ มันก็หมุนไปข้างนี้เนาะ แต่ถ้าจะหมุนไปข้างนี้ล่ะ เราหมุนจาก ซ้ายไปขวา แล้ว เราเอาขา ด้านซ้ายไว้ข้างหน้า แล้วเราเอาน้ำหนักไว้ข้าง ทำไมมันไม่ได้ ก็ ผ่านไปแล้ว10 กว่านาที วันหลังมาฝึกใหม่นะคะแค่นี้พอ ขอบคุณมากค่ะที่มาเป็นกำลังใจให้ดาวนะคะ